โอ้ยก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็ผมเองแม็กกี้เกมมิ่งครับ เสียงผมอาจจะเบาๆนะครับ จะนอนแล้ว แต่ว่าไอคลิปแหลกดอ ผมบอกว่าผมจะสอนวิธีเอา ไอไอของนี้แหละ โอเค ไปเริ่มกันเลย ไม่อยากทำแล้ว อยากนอน ทำเลย ก็เริ่มเกมมาแล้วก็เดินไปที่ร้านเลยครับ หนึ่งหกสี่สี่โหโคตรเก่า ร้านในยุคบุกเบิก โอ้ยเดี๋ยวคุยกับไอ้จอนนี่ให้เสร็จก่อน เอาอันไหนก็เอาสีดำนะครับโคตรเท่อะ สีดำหล่อเท่ โอเค โอเคแล้วเราคุยกับนายเสร็จแล้ว โอเค โอเค ขวาซ้ายขึ้นนะ ขวาซ้ายขึ้น โอเค ขวาซ้ายขึ้น ขวาซ้ายขึ้น นี่นี้ขึ้น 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 โอเค มา ลูกค้ามา จะสั่งอะไรก็รีบรีบสั่ง ขี้โคลน อันนี้ปะ อู้แหลกว่ะ ขนาดเกมเขาไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้เนี่ย โอเค Good job ไหนเสื้อผ้าเรา อ๋อ นี่ไง เนี่ยเสื้อผ้าที่เราจะได้ ไอตัวแรกเราต้องทำบริโต้ห้าอันเพื่อที่จะได้ อันที่สองสิบอัน อันที่สามสิบห้าอัน อันที่สี่ยี่สิบอัน คือมันจะเพิ่มไปทีละห้าอันนะ โอเค คือก็ทำ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบสามสิบห้าอันนะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวอะไรมาก บ๊ายบาย